ดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับช่องนัทนิชาชาแนล เรามา เรามาดูกัน หมาขโมยกินลำไยเราเห็นได้ชัดมาก โอ้โห
ยังไม่หมดเลยหมดแล้ว
ขโมยกินลำไยเราด้วยอ่ะ
อ้าวขโมย
ถามมันดิอร่อยไหม อร่อยไหมถามมันดิ
อร่อยอ่ะ
มันกินอร่อยไหม
อร่อยอ่ะ ขโมยน้ำใจเลยเนี่ยเนี่ยเป็นลูกเลย ไม่ใช่อะไรเนี่ย อะไร โทรศัพท์ ไม่ใช่ มันไม่ใช่วิชา ไม่ใช่ แต่ก็สันวิชา ไม่ใช่ แต่ไม่ขับใคร โทรศัพท์ป้าป้า ไม่บอก ไม่มีแบบ อืมพาจัดตัวเสร็จแล้วเนี่ยอาบน้ำเสร็จเร็ว อาบน้ำเสร็จแล้ว
ยังไม่เลิกยังไม่เลิก เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว ข้ามา ข้าหมามา
<laughs> จะฆ่ามันเลยหรือ โหดวานิชาจะฆ่าฆ่าหมาด้วย
ค่ะแต่ขโมยน้ำยายนะจะเอามานะจะกินคนใหญ่นะจะกินน้ำยายนะ เขาฉีดยาเสร็จแล้วเนี่ย เอามาเสร็จแล้วนะ เนี่ย ขโมยน้ำยายแล้วนะนะ ขโมยน้ำยายแล้ว ขโมยน้ำยายอีกแล้ว
ใครขโมยลำไย
เอ้ยเอ้ยแล้ว เอาอีกแล้ว บ้าเลยพี่ค่ะ ขโมยน้ำยายแล้วดูดูดู ดูเลยไปนู่นเลย น้ำยายนู่นเลย
ดูโจรก็จ้องอยู่นั่นแหละ เจ้าของก็โอ้โห
กินน้ำยายนู่นเลย กินน้ำยายนู่นเลย กินน้ำยายขโมยเลยอ่ะ ขโมยน้ำยาย เนี่ยขโมยน้ำยายเลย ไม่กินน้ำยายเลย ไม่ขโมยน้ำยายเลย
โจรก็จะขโมยอยู่นั่นแหละ เจ้าของสวนก็โอ้โห
ทำไมน้ำยายหมดแล้วเนี่ย
อย่าไปจับนะชายอย่าไปจับนะมานี่มานี่
เจ้าจะ บวชแล้ว
เบื่อแล้วเหรอ
บวชไปแล้ว
อ่ะ bye bye ก่อนคลิปนี้ bye bye จุ๊บจุ๊บด้วย
เอาแล้ว เอาแล้วจะเอาแล้วเอาอีกแล้ว จะหนาแล้วเนี่ยมันไฟแล้วไม่ใส่แล้ว
โจรก็จะ ขโมยอยู่นี่แหละ
บัด
ไปแล้วมันไปแล้ว เอา bye bye ก่อน bye bye จุ๊บจุ๊บก่อน bye bye ดิเกียรติ bye bye ดิ นิชาพี่เกียรติ bye bye แล้วนิชาก็ bye bye หน่อยเออ bye bye จุ๊บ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 ด้วยจุ๊บจุ๊บทั้งสองคนด้วย จุ๊บจุ๊บทั้งสองคนด้วย สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย